ถ้าเราสวดมนต์แต่ปราศจากความเข้าใจไม่เข้าใจบทอรรถพยัญชนะไม่เข้าใจเนื้อความหมายสวดเป็นนกแก้วนกขุนทองสารพัดบทที่จะสวดวันหนึ่งคืนหนึ่ง คำถาม เราจะนำบทสวดนั้น ไปแก้สันดานตัวเองได้ไหม ย่อมไม่ได้หมดเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งครึ่งชั่วโมงบ้างชั่วโมงบ้างในการไปสวดมนต์ แต่เอาบทสวดมนต์มาแก้สันดานตัวเองไม่ได้ชีวิตจะดีขึ้นได้ไหม ไม่ได้ เราสวดมนต์กันมาตลอดชีวิตทุกคนสวดมนต์เก่งมากบางคนสวดมนต์2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอาจารย์จึงตั้งคำถามว่าชีวิตมึงดีหรือยัง ทัวร์ลงเลยลงฉ่ำเพราะอะไรเพราะเขาไม่เข้าใจสิ่งที่อาจารย์สื่อสารว่าสวดต้องนำบทสวดมาแก้ไขไม่ใช่สวดแต่ไม่แก้ไขมันจะมีอะไรดีขึ้นได้ อาจารย์ถึงเคยบอกไงคนนุ่งขาวห่มขาวคนก็มาด่าอาจารย์มึงก็นุ่งขาวห่มขาวก็ใช่แต่อาจารย์ไม่เป็นแบบคนนุ่งขาวห่มขาวประเภทนั้น บางคนนุ่งขาวห่มขาว ไปนั่งสวดมนต์กันเก่งมากชั่วโมงเช้าทำวัดเช้าทำวัดเย็นวันละ 3-4 ชั่วโมง แต่เป็นไงถึงเวลาสวดมนต์เสร็จไปนั่งนินทาชาวบ้าน ไปนั่งโกหกตอแหลชาวบ้าน ไปนั่งใส่สบายเฉียงแล้วไปนั่งโอ้อวดสบายกันสบายฉันดีกว่าเธอเธอดีสบายสู้ฉันไม่ได้ นี่ต่างหากคือตัวสำคัญเพราะอะไร มันไปนุ่งขาวห่มขาวก็จริงแต่มันนำคำสอนพระเจ้าไปปฏิบัติแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองไม่ได้เพราะอะไรก็มันไม่เข้าใจคำหมายของการสวดมนต์นั้น ถ้ามันเอาเวลาของการสวดมนต์ที่หมดไป3 ชั่วโมงเนี่ยไปสวดแบบเข้าใจพิจารณาใคร่ครวญอรรถธรรมการที่มันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้แล้วเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองได้จะเกิดขึ้นได้อย่าง 100% เต็ม ศาสนาพุทธจะรุ่งเรืองเพราะอะไรพวกเราสวดมนต์กันเป็นประจำทุกวันเราจะเข้าใจธรรมะพุทธเจ้าใครก็หลอกเราไม่ได้ คนมีความเห็นผิดจะมาล่อลวงเราไปให้เห็นผิดแบบเขาทำได้ไหม ไม่ได้เพราะเรามีความรู้อยู่ในหัวตัวเราเพราะเราสวดมนต์ของพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวันแล้วเราท่องจำบทนั้นได้แล้วเราเข้าใจบทนั้นได้เราจึงนำบทนั้นไปแก้ไขความทุกข์ในชีวิตของเราได้ นั่นคือเหตุผลของการต้องเข้าใจ เพราะนั้นแม่เรายังไม่เข้าใจยังไม่ตื่นธรรม เพราะนั้นส่งคลิปเขาส่งคลิปให้อาจารย์ให้เขาฟัง แล้วเขาก็จะด่ามึง <laughs> ประมาณนี้เนาะไม่ต้องไปแก้ไขเขาเราพยายามบอกเขาให้เข้าใจตามเหตุผลยืนยันว่าเราไม่ไป ยืนยันอย่างลงมั่นในพระพุทธเจ้าว่าเราจะไม่ปฏิบัติตามนี้ตามนี้แต่เราจะปฏิบัติ อย่างอื่นชดเชยด้วยการตั้งใจสอบไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งจะติดเองอาจารย์มีเพื่อนคนหนึ่ง สอบกพ. 10 ปี 10 ปีมันติดปีที่12อ่ะ เพิ่งติดไม่นานนี่มันโทรมาดีใจกับอาจารย์มากเลย11 ปีมันพยายามมาแล้วมันก็เป็นลูกจ้างประจำอ่ะเขาเรียกลูกจ้างประจำหรือจ้างชั่วคราวเขาเรียกไม่ถูกอ่ะ มันเป็นลูกจ้างมาตลอดกับราชการอ่ะจนวันหนึ่งมันได้มันสอบติดมันดีใจมากมันบอกอาจารย์นี่บอกให้มันล้มเลิกสอบกพ.มาตั้งนานนะมันก็ไม่ยอมเลิกสอบ จนมันสอบติดอ่ะมันสอบติดภาคกภาคขอ่ะแล้วมันก็ไปสอบอะไรของมันไม่รู้จนได้แล้ว11 ปีเต็ม กว่าจะได้ คือ อาจารย์ก็ถามว่าสุดท้ายได้เพราะอะไรมันบอกว่ามันพยายาม ในปีนี้มันบอกว่าถ้าปีนี้มันทำไม่ได้มันจะเลิกแล้วมันเลยตั้งใจอ่านหนังสือจริงจังมากจนในที่สุดสอบติดติดเพราะอะไรความพยายามของตัวมันเอง ตลอด10 11 12 ปีที่ผ่านมามันพยายามหาหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเขียนลายมือ ไม่ติดเห็นไหมมันไม่ติดเพราะอะไรมันไม่มีความสามารถจากตัวมันเอง ไม่ขวนขวายในการอ่านหนังสืออบรมบ่มนิสัยตัวเองสุดท้ายสำเร็จไหม ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นกลับไปแก้ไขทางกายวาจาใจของตัวเอง อย่าไปทำอะไรในสิ่งที่มันปัญญาอ่อนต้องกลับมาแก้ไขตัวเองเป็นหลักเกณฑ์ ถ้าการเขียนมือเขียนยันมันทำให้คนสอบกพติดอาจารย์ถามลองคุยกับแม่เราอย่างนี้กันนะปีหนึ่งคนสอบกี่กพทั่วประเทศกี่คน โอ้โหเป็นแสน เอากี่คน100 คนสมมติสอบตำรวจอย่างเงี้ยปีหนึ่งสมัครกันหลายแสนคนแต่รับแค่100 เดียว อ้าวแล้วถ้าทุกคนมาลงลายมือหมดแล้ว100 คนนี่มาได้ไงอ่ะ ทำไมมันต้องได้ทั้งแสนคนสิทำไมมันได้แค่100 คนนี้อ่ะก็เพราะอี100 คนนี้มันเก่งที่สุด มันมีความเพียรที่สุดมันมีความพยายามที่สุดมันจึงสอบติด ไปถามมีคนสอบติดได้เลยอ๋อผมบนตรงนั้นครับผมบนตรงนี้มันไม่มีทางตอบอย่างนี้ ไปถามมันก็จะบอกว่ามันขยันอย่างนั้นขยันอย่างนี้อดตาหลับขับตานอนในการอ่านหนังสือ กินข้าวนอนหลับยังไงวิธีการทำเป็นระเบียบวินัยยังไงมันจะตอบได้เป็นฉากๆเพราะอะไรเพราะมันมีความเพียรมีความขยันในการทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ มันจะไม่มีใครมานั่งตอบไปถามเจ้าของกิจการรวยมาได้เพราะอะไรถามผู้บริหารนี่ ประสบความสำเร็จได้เพราะอะไรอ๋อผมไปลงหน้าทองมาครับผมไปเขียนยันลายมือมาครับซึ่งอาจจะเขียนจริงๆมาก็ได้นะ ก็ไม่แน่เหมือนกัน อย่างนี้นะแต่สุดท้ายแล้ว มันเกิดจากความสามารถของเขาในการบริหารจัดการเกิดจากระเบียบวินัยของเขาดังนั้นเราไปถามเจ้าของกิจการกี่คน จะไม่มีใครตอบว่าเขาไปอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสวดมนต์ตลอดชีวิตจะไม่มีใครตอบแบบนี้ เขาจะตอบว่าเขาทำการตลาดแบบนี้เขาขวนขวายแบบนั้นเขาวางแผนแบบนี้เขาเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆแบบนี้เริ่มจากการลงทุนแบบนี้แล้วค่อยๆขยับขยายเติบโตบริหารจัดการเริ่มมีลูกน้องเข้ามา เขาจะตอบเป็นฉากๆแบบนี้เพราะอะไรนั่นคือประสบการณ์ชีวิตจากความสำเร็จจริงๆของเขา นี่ต่างหากคือการที่ทำให้ชีวิตเกิดความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จได้จริง ไม่ใช่ไปบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาดลบันดาลนี่ต่างหากคือตัวสำคัญนี่อธิบายอย่างนี้กับเขาเลยแล้วเขาจะค่อยๆเข้าใจขึ้น ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครมีคำถามอีกเหลืออีก10 นาทีสุดท้าย5 นาทีสุดท้าย เที่ยงใช่ไหม หมดเที่ยงเพราะเดี๋ยวต้องไปกินข้าว
ดีค่ะอาจารย์คะ
อยู่ไหนเนาะอ๋อโอเค
ก็อยากจะเรียนถามอาจารย์นะคะว่า จากการที่เราน้อมใจอยากจะเป็นคนดีเราก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการคือจริงๆเราก็ไม่ใช่คนดี คือเราก็เริ่มต้นจากการที่เรา สวดมนต์ฟังธรรม นั่งสมาธิแล้วก็ปฏิบัติธรรมฟังครูบาอาจารย์จากส่วนใหญ่ก็จะฟังจาก YouTube ค่ะแล้วก็จนกระทั่งได้มาพบธรรมะของอาจารย์นะคะแล้วก็ในปัจจุบันในใจมันน้อมเข้าไปที่ว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ปฏิบัติมา คิดว่า ถ้าเราน้อมเข้ามาอยู่ในปัจจุบันขณะในปัจจุบันของเราเนี่ยอันนี้คือเป็นความคิดที่ถูกต้องไหมคะ
หมายถึงเอาธรรมะน้อมเข้ามาใส่ตน ถูกต้องแล้วสิถูกเลย ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่พระเจ้าพูดถึงเนี่ยควรน้อมเข้ามาหาตนเองโอปนยิโกน้อมเข้าหาตน การน้อมเข้าหาตนเนี่ยคือน้อมเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเห็นว่าธรรมตัวเนี้ยเป็นธรรมที่เหมาะแก่การแก้ไขกิเลสตัณหาสันดานความชั่วความเลว เราจึงน้อมเข้ามาแก้ที่เรา เราเห็นคนอื่นปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเราจึงน้อมธรรมนั้นกลับเข้ามาหาเราแล้วแก้ไขการกระทำของตัวเองเพื่อให้ เราปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เราพยายามเรียนรู้กันต่างๆนานาจุดประสงค์เดียวเลยคือแก้ไขตัวเอง เพราะนั้นเราไปได้ยินได้ฟังอะไรมาปฏิบัติอะไรมาเห็นอะไรมาเราต้องน้อมกลับเข้ามาเช่นเราเห็นคนทำเลวทำชั่วเราต้องน้อมเข้ามาหาตัวเราว่าเราจะไม่ทำความเลวความชั่วแบบนี้เพราะความเลวความชั่วแบบนี้จะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันของเรา เราก็น้อมเข้ามาหาตัวเราแล้วแก้ไขตัวเองให้ได้นี่เรียกว่าน้อมเข้าหาตนเพราะฉะนั้นการน้อมธรรมเข้ามาเพื่อแก้ไขกายวาจาใจให้สุจริตนี่เรียกว่าการน้อมธรรมเข้าหาตัวเอง แต่ทุกวันนี้มันน้อมไหมไม่น้อมเวลามันได้ยินได้ฟังปุ๊บเนี่ยก็หูทวนลมปล่อยผ่านไป ฟังเอาตลกปกฮาฟังเอาเนื้อหาสาระฟังเอาประโยชน์บ้างไม่เอาประโยชน์บ้างแต่สุดท้ายการฟังธรรมเหล่านี้ เราน้อมเข้ามาแก้ไข ไม่แก้เมื่อเราแก้ไขตัวเองไม่ได้เกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ได้น้อมเข้ามาหาตัวเพียงแต่การจดจำจำได้หมายรู้ไว้เท่านั้นเองแต่น้อมเข้าหาความเป็นตัวตนของตัวเองไม่ได้น้อมเพื่อแก้ไขความเป็นของตัวเองไม่ได้น้อมเพื่อแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้เพราะฉะนั้นการน้อมเข้าหาตนคือต้องน้อมเพื่อการแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิม จ้าสาธุ จ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์พอดี
จ้า
มีความทุกข์อยู่ค่ะพอดีว่าอยากจะปลดล็อกตรงนี้คือ เคยดูแลพ่อป่วยติดเตียงค่ะแล้วทีนี้ วันนั้นน่ะป้อนข้าวพ่อแต่พ่อสำลักข้าวก็คือพ่อเสียนะคะ มีความรู้สึกทุกข์ใจมาถึงทุกวันนี้นะคะ ปลดล็อกค่ะ
ปลดล็อกเลย ไม่เกี่ยวกับเรา เราไม่มีเจตนาในการฆ่า อาจารย์บอกแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าบอกชัดเจนว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ไม่มีเจตนาไม่มีกรรม ในขณะที่เรากำลังป้อนข้าวแล้วเขาสำลักจนตายเรามีเจตนาทำให้เป็นแบบนั้นไหม
ไม่มี
ไม่มีเจตนามีกรรมไหม
ไม่มี
ไม่มีกรรมดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเขาตายตามเหตุตามปัจจัยแห่งสภาวะความเสื่อมของร่างกายของเขาเอง คนเราตาย หนีไม่พ้น ถ้ามีคนคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างอาจารย์แล้วอาจารย์เนี่ยเอามือทุบหลังเขา1 2 3ทุบเบาๆไม่ได้แรงจู่ๆตาย มันใช่เรื่องที่อาจารย์จะต้องมานั่งรู้สึกผิดไหมว่าเขาตายเพราะเรา ไม่เขาอาจจะหัวใจล้มเหลวตายของเขาเองก็ได้นั่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เขาจะตายของเขาอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาจารย์มันเป็นแค่จังหวะเราเลยรู้สึกผิดว่าเฮ้ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยที่เราไปป้อนข้าวเขาจนสำลักเราอาจจะป้อนเร็วเกินไปหรือจะอะไรเกินไปไม่ดูให้ดีมันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ เขาสำลักจนถึงความตาย เกี่ยวกับเราไหม ไม่เกี่ยวเลยเราไปปรุงแต่งเองว่าเกี่ยวกับเราแต่ความเป็นจริงเขาจะตายของเขาอยู่แล้ว เราจำไว้ถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการฆ่าใครให้ตายถ้าเขาตายเป็นเหตุปัจจัยของเขาเรียกว่าเป็นกรรมเก่าของเขาเอง เป็นวิบากแห่งกรรมของเขาเป็นการกระทำของกรรมของเขาที่เขาจะต้องตายแบบนี้ บางคนนั่งอยู่เฉยๆแล้วตายไปอ่ะใครเป็นคนทำให้เขาตายอ่ะ ไม่มีแต่มันเป็นเหตุปัจจัยของเขาที่เขาต้องตายแบบนั้นคำถามคือมีคนรั้งเขาให้ตายไม่ได้ได้ไหม ไม่ได้มีคนห้ามเขาให้เขาไม่ตายได้ไหมไม่ได้หรือมีคนทำให้เขาตายได้ไหมไม่ได้แม้แต่คนจะเป็นฆาตกรก็ตามทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งตายเพราะการตกล่วงไป การตายนั้นไอ้คนนั้นต้องรับวิบากกรรมของปาณาติบาตอยู่แล้วแต่สุดท้ายไอ้คนที่ตายนั่นก็เป็นกรรมของมันด้วย กรรมของมันที่ต้องโดนฆ่าตาย ถ้ามันไม่มีกรรมจากการโดนฆ่าตายให้ตายมันก็ไม่โดนฆ่าตาย อาจารย์ดูข่าวล่าสุดเครื่องบินตกที่ประเทศอะไรไม่รู้เนี่ยเพิ่งตกเลยเนี่ย ตอนแรกมันหม่งพื้นเลยนะแล้วมันระเบิดอ่ะ แต่มันเหลือหางอ่ะมันเหลือส่วนหางรอด28ชีวิต ไม่ตาย28คนไม่ตายที่เหลือไป100คนตายหมด28คนไม่ตายทั้งที่มันควรจะตายทั้งลำนะคือบินตกขนาดนั้นอ่ะแต่รอดเพราะอะไรมันยังไม่ถึงคราวตาย ให้พยายามจะบังคับให้มันตายแค่ไหนมันก็ตายไม่ได้เพราะอะไรมันไม่ถึงที่ ยังไม่ถึงที่คือเลยวิบากแห่งกรรมของมันยังส่งผลไม่ถึงไม่มีใครบังคับกรรมใครได้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงของกรรมไม่มี ดังนั้นเราไม่ได้เป็นต้นเหตุถ้าเราไม่มีเจตนาและเขาก็ต้องรับวิบากแห่งความตายของเขาด้วยการตายแบบนั้นมันเป็นของมันเช่นนั้นเองเราวางใจเป็นกลางหน้าที่เราคืออุทิศส่วนกุศล เจริญเมตตาเผื่อเขาให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีให้เขารอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยให้วันหนึ่งข้างหน้าเขามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าเขาจะได้รอดพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายนี่คือหนึ่งในความทุกข์ของเราและนี่คือหนึ่งในความทุกข์ของพ่อของเราที่เกิดขึ้นมาแล้วต้องตาย นี่คือหนึ่งในความทุกข์ของพวกเราทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องตายไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่เจ็บไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่แก่ดังนั้นทุกคนเดินสู่ความเสื่อมเช่นนี้เป็นธรรมดาทุกคน ไม่มีใครไม่เดินสู่ความเสื่อมเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องกังวลวางใจอุเบกขามีสติสัมปชัญญะรู้ปัจจุบันว่าเราไม่ได้เป็นต้นเหตุสิ่งนี้พิจารณาตามความเป็นจริงว่าเนี่ยคือทุกข์จากการที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยทุกข์ร้อนใจว่าเราเนี่ยฆ่าพ่อให้ตายแต่ความเป็นจริงมันเป็นเหตุปัจจัยของมันเช่นนั้นเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา
ขอบคุณมากค่ะ
สาธุจ้า หมดแล้วเนาะ โอเค ก็อาจารย์ฝากให้พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจในการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ดีเนาะ ให้พวกเราทุกคนมีสติสัมปชัญญะ ศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำมาปฏิบัติแก้ไขการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้ได้ อย่าเป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังเลยเร่งทำความเพียรเข้าความทุกข์มันน่ากลัว ความแก่ความเจ็บความตายมันก็น่ากลัวถ้าเราไม่รู้จุดที่ไปของความตายนั้นเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้พวกเราตั้งใจในการขวนขวายศึกษาให้มากขึ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งเร่งทำความเพียรของตัวเอง พยายามฟังไลฟ์สดอาจารย์ก็ได้ฟังไลฟ์สดครูบาอาจารย์ฟังวิดีโอย้อนหลังครูบาอาจารย์ก็ได้ไปฟังอาจารย์ในภาคปฏิบัติก็ได้ ถ้าไม่อยากฟังแบบโดนด่าไปฟังการฝึกการปฏิบัติธรรมะพระพุทธเจ้ามันไม่ได้ยากแค่เราไม่เริ่มต้นในการทำมันยากเพราะเราขี้เกียจ มันยากเพราะเราไม่ทำ มันไม่ได้ยากในการศึกษาหาความรู้ แม้มันจะยากแต่ถ้าเรามีความเพียรในการศึกษาบ่อยๆซ้ำๆมันจะเกิดความเคยชินแล้วเราจะทำในสิ่งนั้นสำเร็จได้แน่นอน ดังนั้นอาจารย์ฝากไว้ถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันใครมีความสุขดีขอให้ผ่านพ้นขอให้มีความสุขรักษาอัตภาพของความสุขไว้ให้ได้ในปัจจุบันใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากความทุกข์ไปได้ตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตน ขอให้สามารถผ่านพ้นภาระปัญหาหนี้สินทุกอย่างทุกประการของตนไปได้ตามการแก้ไขตามสันดานของตนเอง แล้วก็ใครที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขใครจะเดินทางกลับบ้านตามต่างจังหวัดไกลๆก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยจะไปที่ใดก็ตามขอให้มีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ มีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตถ้าเรามีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะปีใดจะปีใหม่ปีเก่าจะเทศกาลไม่เทศกาลเราจะเป็นผู้ไม่เดือดร้อนใจในภายหลังเราจะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเราจะเป็นผู้ตั้งอยู่ได้ในความสุขในปัจจุบันก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขในปีใหม่นี้โดยที่ มีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตเป็นเหตุปัจจัยในการเอื้ออำนวยให้เราทุกคนมีความสุขแก้ตัวเก่าเริ่มต้นตัวใหม่ทิ้งความเห็นผิดเริ่มต้นมีความเห็นที่ถูกต้องขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสู่แก่ธรรมเจริญตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนาทุกคนจะ ได้
เดี๋ยวก่อนแยกย้ายครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อน
เดี๋ยวยืนตรงนี้อาจารย์ยืนตรงนี้ผู้บริหารยืนกับอาจารย์นะแล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวทุกคนนั่งก่อนเนาะ